พวกเราแต่ละคนเข้ามาเป็นแดนเซอร์ของลำไยได้ยังไง
หนูก็มาแทนก่อนค่ะ ตอนนั้นหนูยังเรียนเกือบเรียนจบแล้วค่ะ คือใกล้เรียนจบแล้ว แล้วก็พี่ๆเหมือนเรียกไปแทนหนูก็ไปแทนอยู่ปีนึง แทนแบบตอนแรกสองคนค่ะแดนเซอร์สองคน แล้วเขาก็เรียกหนูไปแทน หนูก็ไปแทน
ทำไมถึงเรียกมิ้นไปแทนมิ้นมีความสามารถในการเต้นอะไรยังไงมาก่อนหรือ
ตอนนั้นมันน่าจะหาคนไม่ได้แล้วค่ะ แล้วหนูว่างพอดี
อ๋อเหรอ
แล้วมันเป็นน่าจะเป็นโชคชะตาที่ต้องเอาหนูไปด้วยหนูก็เลยได้ไปแทนค่ะ
อ่า
แล้วก็รอฟอร์มสี่คน หนูก็ได้เข้าไปอยู่ในกับพี่ๆเขาด้วย
อ่าจากตัวแทนกลายเป็นตัวจริง
ใช่ค่ะ ประจำ
อืมพลอยครับ
หนูก็เป็นคนแทนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นคนแทนตั้งแต่ก่อนที่เป็นแดนเซอร์เซตแรกที่เป็น2คนนะคะ
เอาอีกแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนเซตมาเป็น2คน
เออ
หนูก็ยังมาแทนอีก พอแทนเสร็จปุ๊บปรับเป็นแดนเซอร์4คน หนูก็เลยมาเต้นด้วยเป็น4คนพอดี
มีเขาเรียกอะไรตำแหน่งว่างพอด
ใช่ค่ะ
ี เราสวมเลย
ใช่
นะอ้อมครับ
<laughs> มาแทนเหมือนกันค่ะ
อะไรกันไอ้พวกนี้มันตัวแทนหมดเลยอ่ะ
เข้ามา จริงจริงมาแทนเหมือนกันค่ะ
จริงอ่ะ
เข้ามาพร้อมน้องพลอยเลยตอนแรกก็มาแทนเรื่อยๆแล้วทีนี้เขาก็รอฟอร์มทีมเหมือนกันหนูก็เลยได้เป็นตัวจริง
ระวังเถอะจะมีคนมาแทน
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่อ่ะอ้าวระวังรู้แล้วใช่ไหม ว่าลุกเมื่อไหร่เสียม้า นะเนาะแบบนี้แหละ แต่ละจับเอาไว้จับไว้จับไว้อย่าลุก
อย่างของหนูอะค่ะก็จะรู้จักกับน้องพลอยอยู่แล้วแล้วพอมีโครงการว่าอยากได้แดนซี่น้องก็จะทักมาว่า
อืม
พี่สนใจไหมพอดีว่าเขาจะฟอร์มเป็นแบบแดนสี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้เข้ามาอยู่ตรงนี้
อืม แล้วแต่เล่นไปเต้นที่ไหนอะไรยังไงมาก่อนหรือว่า
ปกติหนูก็รับงานอีเวนท์ทั่วไปค่ะแล้วก็ศิลปินท่านอื่นๆทั่วไปก็คือหนูรับสายนี้อยู่แล้ว
อ๋อเป็นแดนเซอร์ฟรีแลนซ์ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กับวงอะไรบ้าง ที่เคยเต้นเต้นมา
กับที่เคยเต้นมาก็มีพี่ฝนธนสุนทรค่ะ
อ๋อ
มีพี่หลิวอาจาริยา พี่แมงปออุ๊ยเยอะจังพอไหมคะเวลาพอปะคะ
เราจะ <laughs> ไล่ไปได้เรื่อยๆ
ใช่ใช่หลายหลายท่านมากๆค่ะ
เอาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีพื้นฐานในการเต้นอยู่แล้วก็ไม่น่าที่จะ
ก็พอมีบ้างค่ะ
อ่ามาสองหนุ่ม เจอาร์ กับบอสเนาะสองคนนี้ถูกจับตามองพอสมควร
ใช่ครับแต่ว่าของผมนี่จะไม่ได้เข้ามาจากการออดิชั่นเพราะว่าอันนี้ต้องเล่าก่อนว่าผมมีรุ่นพี่คนหนึ่งครับผมที่เขามาออดิชั่นตรงนี้แล้วทีนี้เขา
อย่าบอกว่า
เหมือนกันครับเคสเดียวกัน
อีกแล้วเหรอ
ใช่ครับผม
เป็น
เป็นตัวแทนมาก่อน
ตัวแทน ท่านผู้ชมระวังนะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ทุกที่นะเอาต่อเล่าต่อแล้วต่อ
ครับผมคือพอดีเขาออดิชั่นผ่านแล้วทีนี้ด้วยความที่ด้วยการทัวร์ของลำไยใช่ไหมครับมันต้องไปต่างจังหวัดไปไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่กรุงเทพแล้วทีนี้พี่เขามีธุรกิจเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าแล้วทีนี้เขาไม่สามารถไปทัวร์ได้เขาเลยตอนแรกให้ผมมาแทนก่อน แล้วทีนี้พอผมมาแทนปุ๊บมันเป็นกระแสที่ว่าเขาเปิดรับออดิชั่นใช่ไหมครับผมแล้วรายได้มันสูงคนก็จับตาดูว่าจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย พอผมมาทำช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยครับผมแล้วกระแสคนใน TikTok คนติดตามมันเพิ่มขึ้นมาเยอะจนแบบคนจำแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางลำไยก็เลยมาคุยว่าแบบเออเนี่ยสนใจอะไรอย่างเงี้ยจะทำยาวอันนี้สนใจไหมอะไรทำประมาณนี้ครับเพราะว่าพี่ที่ได้คนแรกเขาก็ไม่สะดวกด้วยเพราะว่าเขามีธุรกิจอยู่แล้วไม่สามารถออกทัวร์ได้
อ๋อก็
ใช่ครับ
พูดง่ายๆก็คือเขาลาออกไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ก็เลยกลายเป็น JR ไปโอ
ใช่ครับผมด้วงดีดวงดีมากับดวง
<laughs> บอส
อ๋ออันนี้
อันนี้
มาจากการออดิชั่นนะครับใช่ครับก็ตอนแรกคือแบบโอเคกับเงินเดือนแล้วก็แบบมันเป็นสายเต้นด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าปกติเป็นคนเต้นพวก
นี่ตัวจริงตัวจริง
street อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับคิดว่าแบบถ้ามาก็คิดว่าจะแบบอาจจะเต้นแบบพวกลำหมอลำอะไรอย่างเงี้ยก็ใจสองใจเพราะว่าเขาอยากได้คนที่ได้หลายแนวอะไรเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าแบบมันน่าจะเข้ากันอะไรอย่างงี้
อ๋อ เออ ก็เลยรับเขาก็เลยรับ
ครับก็เลยไปออดิชั่นครับ
อืม
ก็เลยเขาก็เลยรับเนี่ยครับ